Living Bliss Podcast ตอนที่ 1 ถอนพิษ Burnout 1.0 มุมมองจากคนเคยเฉียดตาย ถ้าคุณเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ พิมจะบอกว่า ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันอะจริงๆ ความคิดหรือการเลือกที่มันไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตอะมันจะเริ่มถูกตัดออกไปค่ะ อยากมี work life balance นะคะ อยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ โดยไม่ติดเรื่องเงิน ไม่ติดเรื่องเวลานะคะ อยากนอนแล้วไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีกเลย บางคนก็เป็นเนาะ หรือรู้สึกว่างานที่ทำอยู่อะไม่มีความหมาย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังแบบมีภาวะหรือความคิดแบบนี้อาจจะเป็นเพราะคุณกำลังมีภาวะหนึ่งที่เรียกว่า Burnout หรือภาวะหมดไฟในการทำงานนะคะ วันนี้ใน Living Bliss Podcast ของเราอะค่ะ เราจะมาสอนนะคะ ให้คุณอะเอาตัวรอดออกจากภาวะนี้ด้วยสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะติดตัวมาตั้งแต่เกิด สิ่งนี้เรียกว่าการเลือก ทางออกเนี้ยพอดีพิมจะขอรีมาร์กไว้นิดหนึ่งว่ามันเป็นทางออกที่พิมค้นพบว่าเพราะว่าพิมพ์เคยเกือบที่จะต้องตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเราลองดูนิยามของคำว่า Burnout กันก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมขออ่านนิดหนึ่งนะคะ Burnout Syndrome หรือภาวะหมดไฟในการทำงานเนี่ยก็คือภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจที่เป็นผลมาจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงาน แต่ไม่ได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แบ่งอาการออกเป็น3กลุ่มได้แก่ ข้อ1คือเหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกหมดพลัง สูญเสียพลังจิตใจ 2คือมีทัศนคติเชิงลบต่อความสามารถในการทำงานของตนเองนะคะ ขาดความเชื่อมั่นในความสำเร็จ 3คือประสิทธิภาพการทำงานลดลง ความสัมพันธ์ในที่ทำงานเหินห่างหรือย่ำแย่นะคะ เป็นไปในทางลบกับผู้ร่วมงานและก็ลูกค้า ทีนี้เราจะพูดถึงมันยังไงดี ภาวะ Burnout เดี๋ยวพิมพ์จะเริ่มที่เรื่องของตัวเองก่อน พิมพ์ก็เคยมีภาวะเนี้ยช่วงแรกๆที่ทำงาน คือช่วงเริ่มต้นของการทำงานเนี่ย พิมพ์ทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่แบบทุกคนรอบตัวชอบหมดเลยนะ ที่พิมพ์ทำงานนี้ แล้วก็ได้เงินดีด้วย แต่ว่าในใจพิมพ์อะรู้สึกทุกครั้งเลยที่สอนอะว่าเอ้ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ เหมือนกับมันไม่ใช่ที่ของฉันอะทุกวันในการทำงานนะคะมันเหมือนกับการเดินอยู่บนสายพานอะของแบบลู่วิ่งนะคะลู่วิ่งที่เป็นแบบเทรดมิลอะเนาะ แล้วแบบเป็น24ชั่วโมง7วันอะที่ต้องเดินอยู่บนลู่วิ่งอันนั้น ถึงแม้มันจะมีเวลาพักอะแต่ว่าช่วงเวลาพักก็เป็นช่วงที่พิมพ์รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พักจริงๆอะเพราะว่ามันเหมือนกับตื่นขึ้นมาวันอาทิตย์ปุ๊บโอ๊ยวันพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วก็ต้องไปทำงานอีกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะไม่ได้พักเลย ทีนี้ เราอะก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมชีวิตมันวนเวียนอยู่แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ไปช่วงหนึ่ง ปรากฏว่าชีวิตเกิดพลิกผันขึ้นมาค่ะเพราะว่าพิมพ์ป่วยด้วยโรคหายากโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งโรคนั้นอะเกือบทำให้พิมพ์เอาชีวิตไม่รอดเดี๋ยวจะเล่าต่อไปแต่ว่าการที่ป่วยด้วยโรคเนี้ยทำให้พิมพ์ต้องพักฟื้นอยู่เป็นเวลา4เดือนนะคะเป็น4เดือนที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนกับว่าอยู่เฉยๆอะตลอดเลย4เดือนนั้นอะมันเหมือนเป็นของขวัญเลยนะเพราะว่ามันทำให้พิมพ์รู้ว่าเฮ้ยเราอยู่เฉยๆอะเราก็ไม่ตายนี่หว่าอาจจะเป็นเพราะพิมพ์อะเหมือนแบบ โชคดีที่ได้รับ support จากพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบครอบครัวด้วย แต่ว่าทีนี้พอมันคิดขึ้นมาว่า4เดือนอะอยู่เฉยๆมันไม่ตายอะมันทำให้เกิดอีกความคิดขึ้นมาว่าถ้าการเราทำอาชีพอะไรอะเราก็ไม่ตายใช่ไหมเราก็คงจะไม่อดตายหรือว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นทีนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆอะที่ทำให้พิมพ์อะ ไป connect กับตัวตนในวัยเด็กว่าตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเราอยากทำอาชีพอะไรเราอยากเป็นใคร แล้วมันก็เกิดการค้นพบอย่างหนึ่งขึ้นมาว่าพิมพ์อะอยากเป็นนักเขียนมาตลอดเลยก็คือตั้งแต่ป.6 อะเป็นต้นมาก็อยากเข้าคณะอักษรมาตั้งแต่ตอนนั้น อยากที่จะเรียนด้านการเขียนด้านการใช้ภาษาเพราะว่าอยากจะเป็นนักเขียนทำไมเราถึงละทิ้ง passion นั้นไปล่ะอันเนี้ยก็คือต้องกลับมาถามที่ตัวเอง ทีนี้ หลายคนอาจจะเป็นเหมือนพิมพ์เวลาที่เราไม่เลือกทำอะไรบางอย่างที่เราอยากทำเป็นเพราะว่าเรากลัวนะคะตอนนั้นพิมพ์กลัวว่าถ้าพิมพ์เป็นนักเขียนอะมันก็จะเป็นอาชีพที่แบบหาเงินได้ไม่เยอะไหมคนจะมองว่ามันเป็นอาชีพไส้แห้งไหมอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามันจะมองว่าเป็นอาชีพที่แบบ ไม่มีเกียรติไหมนะคะมันดูไม่เท่เลยอะความคิดเนี้ยเป็นความรู้สึกกลัวโดนตัดสินจากภายนอก พอเรากลัวปุ๊บเราก็เลือกเส้นทางที่มันแตกต่างไปจากชีวิตที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นจริงๆ ทั้งที่เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคะ ทีนี้การป่วยด้วยโรคหายากเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตพิมไปอีกอย่างหนึ่งคือมันมี moment ที่พิมเกือบจะต้องตายเกือบจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ฉันไม่รอดแน่ครั้งเนี้ยฉันตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย moment แบบเนี้ย คือพอรอดกลับมาได้อะ มันแบบทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอะไม่มี second chance อีกอะถ้าเกิดเราไม่ได้สามารถเลือกได้อีกอะหรือรอดตายอีกครั้งหนึ่งอะ เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปหรออย่างเงี้ย เราอะ อยากจะเลือกสิ่งที่มีความหมายจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเราอะมันไม่แน่นอนมากเหลือเกินแล้วทำไมเราไม่ทำสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆ ในทางปรัชญานะคะมันมีปรัชญาชนิดหนึ่งนะคะปรัชญาแขนงหนึ่งที่เรียกว่าอธิภาวนิยมก็คือ existentialism นะคะ existentialism เนี่ยมันจะเป็นปรัชญาที่ค้นหาความหมายของชีวิตคือเป็นการแบบเน้นว่ามนุษย์คือใครกันแน่สมมุติว่าเราอ่ะมีหัวโขนหลายอย่างมีบทบาทหลายอย่างใช่ไหมคะมีบทบาทลูกบทบาทพ่อแม่พี่น้องบทบาทคนทำงาน ถ้าเกิดเราเอาบทบาทพวกนี้ทิ้งไปหมดเลยอ่ะมนุษย์ที่เปลือยเปล่าอ่ะมันจะเหลืออะไรอยู่ ที่เป็นคำตอบของปรัชญาเนี้ยว่ามนุษย์เหลืออะไรใน โมงยามที่ ไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะมันคือคำพูดนี้ค่ะชองปอซาร์ตบอกไว้ว่ามนุษย์เราถูกสาปให้มีเสรีภาพ เสรีภาพตรงนี้หมายถึงอะไรนั่นหมายความว่าเราอะ สุดท้ายพอไม่เหลืออะไรเรายังเหลือ choice เรายังเหลือความสามารถในการเลือกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเลือกสิ่งที่เราคิดเราพูดได้เสมอ ทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยแบบแต่บางทีฉันก็ไม่มีตัวเลือกจริงๆนี่นาเหมือนกับชีวิตฉันไม่มีตัวเลือกจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นนะคะพิมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักคนคนหนึ่งนะคะชื่อดร.วิกเตอร์ อี แฟรงเกิลนะคะ วิกเตอร์ อี แฟรงเกิลเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นทฤษฎีนะคะเป็นนักจิตวิทยานะคะที่คิดค้นทฤษฎี logotherapy ขึ้นมา logotherapy คือการบำบัดผู้ป่วยทางจิตโดยให้เขาอะค้นหาความหมายของชีวิต แต่สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับแฟรงเกิลนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับแฟรงเกิลก็คือเขาว่าเคยเป็นเชลยในค่ายกักกันนาซี คุณลองคิดภาพดูนะคะถ้าเป็นเชลยในค่ายกักกันนาซีตอนนั้นนะคะคุณเดินแถวไปแถวหนึ่งใช่ไหมแถวเดียวปรากฏว่าผู้คุมข้างหน้าคุณชี้ให้คนไปทางซ้าย ผู้คุมชี้ให้คนอีกคนนึงอะไปทางขวาใช่ไหมปรากฏว่าคุณมารู้ทีหลังว่าคนที่ไปทางขวาเขาไปที่ห้องรมแก๊สแล้วเขาก็คือถูกฆ่าตายแต่คุณรอดมาได้หรือแม้กระทั่งนอนอยู่ในที่นอนโรงนอนปุ๊บ เพื่อนที่เคยนอนข้างๆกันอะวันหนึ่งอาจจะไม่ได้กลับมาอีกก็ได้นะคะ คือชีวิตอะมันเหมือนอยู่ในกำมือของคนอื่นตลอดเวลาแต่แม้จะเป็นอย่างนั้นนะคะแฟรงเกิลก็บอกว่าตัวเองอะมีทางเลือกค่ะ แฟรงเกิลบอกว่าเขามีทางเลือกเขาสามารถเลือกควบคุมสิ่งที่เขาคิดในหัวได้ และเขาก็เลือกที่จะเชื่ออย่างมีความหวังว่าเขาอะจะได้กลับออกไปข้างนอกไปค้นหาภรรยาไปค้นหาครอบครัวของเขาที่พลัดพรากจากกันไป ทีนี้หลายคนอะก็คือคงจะไม่ได้เป็นแบบถึงขั้นเป็นแบบแฟรงเกิลแต่ว่าหลายคนอะ คิดว่าตัวเองอะไม่มีตัวเลือกนะคะเหมือนกับพิมพ์นั่นแหละพิมพ์ก็คิดว่าตัวเองไม่มีตัวเลือกแบบถ้าเป็นนักเขียนอะก็คือจะต้องไส้แห้งใช่ไหมก็คือจะต้องโดนคนอื่นตัดสินใช่ไหมถ้าฉันโดนคนอื่นตัดสินฉันก็คือแบบเลือกไม่ได้สิเพราะว่าคนอื่นกำลังจ้องมองฉันอยู่อะไรแบบเนี้ย เราอะคิดว่าตัวเองอะไม่มีตัวเลือกแต่จริงๆแล้วอะเรามีตัวเลือกนะคะเราคิดแบบนั้นอะเพราะว่าเรามองจากมุมมองที่ว่าเราเป็นเหยื่อเราไม่ได้มองจากมุมมองว่าเราอะเป็นผู้กระทำจริงๆแต่ว่าการป่วยครั้งนั้นอะก็ทำให้พิมพ์อะเกิดความตระหนักรู้ขึ้นมาว่าเอ้ยฉันอะจะต้องเลือกแล้วเพราะว่าถ้าฉันต้องเผชิญกับความตายอีกครั้งสมมติฉันแก่แล้ว ตอนนั้นฉันก็หนีความตายไม่ได้อีกครั้งแล้วนะ ถ้าฉันไม่เลือกตั้งแต่ตอนเนี้ยคือฉันจะต้องเสียใจตลอดไปแน่นอนหลังจากนั้นอะพอพิมพ์รู้ตัวว่าต้องเลือกแล้วอะพิมพ์ก็คือเริ่มไปหางานเขียนทำก็คือไปแบบ สมัครงานเขียนร่อนเรซูเม่ไปตามที่ต่างๆแล้วก็เริ่มได้งานเขียนมาทำจริงๆ ทีนี้พร้อมๆกันอะพิมก็ค่อยๆลดงานสอนภาษาอังกฤษลงนะคะสังเกตว่ายังไม่ได้เลิกสอนเด็ดขาดนะคะก็คือค่อยๆลดลงก่อนแต่เป็นสิ่งที่เราเลือกทำได้ตอนนี้เลย แล้วก็ ตอนนี้พิมก็คือกลายเป็นว่าเขียนเป็นงานหลักแล้วจนปัจจุบันแล้วก็ตอนนี้ งานสอนภาษาอังกฤษก็คือแทบจะไม่มีแล้ว รู้สึกเหมือนตัวเองอะโผล่ขึ้นมาจากน้ำได้หลังจากที่อยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานแบบดำน้ำอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย ทีนี้กลับมาที่ปัญหา Burnout นะคะ ภาวะ Burnout อะมันมีหลายองค์ประกอบอะค่ะแต่ว่าองค์ประกอบหนึ่งของมันก็คือความเชื่อว่าเราอะเลือกไม่ได้นะคะความเชื่อว่าเราเลือกไม่ได้ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าเกิดคุณกำลังติดอยู่ในกับดักเนี้ยพิมอยากจะให้คุณอะลองคิดดูด้วยคำถามคำถามหนึ่งถามกับตัวเองนะคะว่า ถ้าเนี่ยเป็น3ปีสุดท้ายของชีวิตอะฉันจะเลือกสิ่งต่างๆให้แตกต่างออกไปยังไง คำถามเนี้ยมันไม่ใช่คำถามที่ไกลตัวเลยนะคะเพราะว่าเราทุกคนอะไม่รู้อยู่แล้วว่าเราอะจะมีชีวิตต่อไปถึงตอนไหนนะคะอันนี้ไม่ได้แซงแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นแบบความไม่แน่นอนของชีวิตจริงๆนะคะ ความเชื่อว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันเลือกทางเนี้ยในอนาคตมันจะแย่ไปแบบ A B C D อ่ะมันเป็นความเชื่อที่แบบผิดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามีอนาคตไหมไงคือเราแบบไม่รู้ว่าแบบว่าชีวิตต่อไปอ่ะมันจะมี A B C D ตามที่เราคิดจริงๆไหมถ้างั้น ถ้าเราอ่ะไม่รู้แบบเนี้ย ตอนเนี้ยถึงเวลาหรือยังที่เราอ่ะจะต้องเลือก จริงๆนะคะหลายคนอ่ะอาจจะเลือกทำบางสิ่งให้แตกต่างออกไปจากการทำงานของตัวเองเลือกเปลี่ยนบางอย่างในงานของตัวเองเปลี่ยนบางอย่างในความสัมพันธ์ของตัวเองหรือบางคนอาจจะเลือกเลิกทำงาน แล้วแบบว่าทำมาค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆบางคนอาจจะเลือกปรับเปลี่ยนบางอย่างในความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแต่ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเราอ่ะมีทางเลือกค่ะเรามีทางเลือกและเราเลือกให้ดีขึ้นได้นะคะ มันมีสิ่งที่คุณเลือกเพิ่มหรือเลือกใหม่ได้เสมอเราทุกคนมีฟรีวิลมีเจตจำนงเสรีนะคะ วันนี้คุณจะเลือกทำอะไรเพื่อให้3ปีสุดท้ายของคุณมีค่ามากที่สุด นะคะขอให้เลือกให้มีความหมายค่ะ พิมพ์ได้เลือกแล้วแล้วพิมพ์ก็พอใจกับการเลือกนี้มากจนวันนี้พิมพ์ก็ได้มาเขียนสคริปต์พอดแคสต์ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองอะ มาจากหัวใจก้นบึ้งของหัวใจของตัวเองจริงๆนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพิมพ์นะคะ นี่คือ 5 สิ่งที่พิมพ์ให้ความสำคัญในชีวิต อย่างแรกคือการเขียน อย่างที่2คือการเล่าเรื่องนะคะ อย่างที่3คือการใช้ชีวิตให้มีความหมาย อย่างที่4คือการช่วยให้คนอื่นทำ3อย่างแรกได้ดีขึ้น และอย่างที่5คือสุขภาพที่แข็งแรง และก็อายุที่ยืนยาวนะคะ หวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ทุกคนแบบได้ดูรายการนี้ไป แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของพิมพ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย